สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ สวัสดีทั้งท่านผู้ชมที่เขามาเบิงใหม่แล้วก็ท่านผู้ชมที่ ติดตามกันมาแต่แรกๆเนาะครับเนาะ ก็มาพอกันกับ ช่างYONG คือเก่าเนาะครับ ใน การให้แนวทางหวยลาวพัฒนาเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางของวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะครับ ก็ ก่อนอื่นเราจะก่อนเราจะไปเบิ่งของวันที่ สามสิบเนาะครับเนาะก็ตามธรรมเนียมเฮาเนาะ เฮาก็จะมาตรวจ แนวทางของเฮาก่อนเนาะครับ ว่ามันเข้าบ่เนาะครับเนาะ ก็เป็นแนวทางของวันที่ ยี่สิบเจ็ดเนาะครับเนาะ สำหรับผลของวันที่ ยี่สิบเจ็ดเนาะครับ หวยก็ออกเนาะครับเนาะ สามศูนย์ศูนย์หกหนึ่งเก้าเนาะครับเนาะ สามศูนย์ศูนย์หกหนึ่งเก้า สำหรับแนวทางที่ให้ไปก็คือ ห้าศูนย์ศูนย์เนาะครับเนาะ ก็เฉียดหน้าเฉียดหลังเนี่ยนะครับเนาะ ก็ ก็ตามนี่นะครับ ตามเบิ้งนี่นะครับเนาะ เขาว่าเขาก็เบิ้งเอาเนาะครับเนาะ ผมก็บ่จักสิบอกคือกันนะครับเนาะ อ่ะมาเว้าหลายยาหางเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งแนวทางของวันที่ สามสิบ ต่อกันแล้วกันนะครับ ว่า มันเป็นจังไดเนาะครับเนาะ เป็นตาสนใจบ่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับผม สำหรับแนวทางของเฮาเนาะครับ วันที่ สามสิบเนาะครับเนาะ มันก็แปลกๆอยู่เนาะครับเนาะ นี่เนาะครับเนาะ ห้าศูนย์ห้าเนาะครับเนาะ ห้าศูนย์ห้า ผมคือสิบ่คิดหลายยายห่างเนาะครับเนาะ อ่ะก็เริ่มกันที่สองโตเนาะครับเนาะ นี่เนาะครับเนาะสองโตเนาะครับเนาะ ห้าศูนย์ห้าห้าห้าหกเนาะครับเนาะ เจ็ดศูนย์เจ็ดหกแล้วเก้าห้าเนาะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะบ่ไกลจากนี้เนาะครับเนาะ บ่น่าจะไกลจากนี้ปานใดเนาะครับ ผมคิดว่ามันต้องมีหลัก บ่หลักห้ากับหลักศูนย์มาแน่นอนเนาะครับ ต่อไปก็เป็นเลข สามโตเนาะครับเนาะสามโต ก็มีห้าห้าศูนย์ตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ ห้าห้าศูนย์ตัวหนึ่งแล้วก็มี ลายมืออาจจะบ่งามนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลบใหม่นะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ ถ้าผู้ใดบ่มักก็ สามารถสิเอา ห้าห้าศูนย์นี่ไปลดแต้มเพิ่มแต้มก็ได้นะครับบ่มักนำผมเนาะครับเนาะบ่เป็นหยัง แต่ผมคิดว่ามันน่าจะมาเนาะครับเนาะ ทั้งเทื่อแบบ หาหามัน หาบ่หารวมกันเป็นสิบเนาะครับเนาะ ผมคิดว่า เจ็ดศูนย์กับหนึ่งศูนย์นี่มันจะมีปัญหานะผม เลยเหลือเอาเจ็ดศูนย์เนาะครับเนาะ ก็ ทำแม่งทำแม่งอยู่นะครับเนาะเอออย่ามันมาหนึ่งศูนย์นำนะครับเนาะ ก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะเดี๋ยวเขียนไปหลายมันก็ย้ายห่างเนาะครับเนาะ สำหรับเลขสี่ตัวผมเนาะครับเนาะเจ็ดหกห้าศูนย์นะครับ อ่ะเดี๋ยวก็ จะประมาณนี้เนาะครับเนาะสำหรับแนวทางของผม มื้อนี้ผมอัดคลิปตั้งแต่คืนวันเสาร์เลยเนาะครับเนาะเพราะว่า มื้ออื่นก็จะบ่ว่างเนาะครับเนาะถ้ามีเสียงข้างนอกรบกวนแหน่ก็ก็ขอโทษขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องนำเนาะครับเนาะ อ่ะสำหรับคลิปแนวทางหวยลาวของเราก็น่าจะประมาณนี้เนาะครับเนาะ ก็ ขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคดีโชคดีเนาะครับเนาะมันหมานกันทุกคนนะครับเด้อ อ่ะสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ